พอเรา issue เรียบร้อยแล้วเนี่ยแน่นอนเราเอาของไปผลิตแล้ว อยู่ในไลน์เรียบร้อยแล้วเอาของไปผลิตแล้วอยู่ใน work center นี้เรียบร้อยแล้วก็ต้องผลิตเสร็จก็ต้องมีการรับของที่เราผลิตได้กลับมานะครับ ซึ่ง process ของเราก็เรียกว่า receipt from production เนี่ยชื่อมันชัดเจนมากไม่มันคือ production อยู่ในโมดูล production ล้วนๆนะเดี๋ยวสไลด์ถัดไปมันจะมีหน้าจอให้ดูนะครับผม receipt from production เวลาเรา receive from production แล้วเนี่ยเรารับ FG stock ก็ต้องอัปเดตให้เรา เรารับ WIP ก็ต้องอัปเดตให้เรานะครับ แน่นอนบัญชีก็ต้องลงบัญชีอัตโนมัติ debit FG debit WIP อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เราผูกบัญชีเอาไว้ ว่าเราอยากจะลงแบบไหน ซึ่งอันนี้ได้หมดนะครับผมนะครับ เสร็จแล้วขบวนการสุดท้ายนะถามว่า เอ๊ะขบวนการสุดท้ายทำไมต้องมีในเมื่อรับแล้ว issue แล้วก็น่าจะจบแล้วทำไมจะต้องมีมา close production เนาะ close production คืออะไร ต้องมาปิดใบสั่งผลิต ถามว่าแล้วทำไมระบบไม่ปิดให้เลยล่ะอ๋อเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรับทีเดียวก็ได้ บางธุรกิจเนี่ยอาจจะเปิด production เป็นล็อตเลย เป็น batch size เลย เปิด 5,000 กิโล แล้วก็ทยอยรับ ทยอยรับ ทยอยรับไปเรื่อยๆ ก็เลยยังไม่จำเป็นต้องปิด ระบบก็เลยไม่ได้ปิดให้เราอัตโนมัตินะครับผม หรือบางธุรกิจเนี่ยเราผลิตเรา plan ไว้ผลิต 5,000 กิโลก็จริง แต่เราอาจจะมี by product เราสามารถรับเพิ่มได้นะอาจจะรับเป็น 5,001 กิโลก็ได้ เราอาจจะได้เศษได้อะไรกลับมานะครับ มันไม่จำเป็นจะต้อง plan 5,000 แล้วได้ 5,000 เสมอไป เราจะได้ 5,001 หรือได้ 4,900 ก็ได้ ซึ่งไอ้ส่วนที่เป็นบวกลบเนี่ยเราก็เรียกว่า variance เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราไปพูดกัน เพราะพวกนี้มีผลต่อต้นทุน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมี process เข้ามาปิดใบสั่งผลิตให้มันรู้ว่าเฮ้ย job เนี้ยออเดอร์เนี้ยมันจบแล้วนะครับ ก็เลยต้องมี process ให้เราปิดใบสั่งผลิตนะครับผม คราวนี้ ปิดใบสั่งผลิตเนี่ยมันก็ต้องมีการบันทึกบัญชีนะ ถ้าเรา valuation method ของเราเนี่ยเป็น standard cost เนาะ
Without you, but I can't. 'Cause we could be immortals, immortals.